สวีดัสสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงเช้าๆสายๆแบบนี้กันหน่อยนะสวัสดีชาวสเก็ตฟุตบอลทุกๆคนด้วยนะครับสำหรับเช้านี้ถือว่ามีข่าวมาอัปเดตกันหน่อยนะครับตื่นกันหรือยัง เมื่อคืนโอ้ผมกำลังเศร้าเลยคนมันกำลังเศร้าอยู่หรือว่าซึ้งใจอยู่นะคุณจะมาขอถ่ายรูปกับผมเนี่ยผมก็ไม่ได้จะมีอารมณ์สักเท่าไหร่นะมันไม่ได้สบอารมณ์เลยนะครับเมื่อคืนครับผมโอ้โหมีการเปิดเผยคลิปวิดีโอที่สตาฟโค้ชทีมงานของกาน่านะครับไปขอซนฮึงมินเซลฟี่แต่ซนฮึงมินเนี่ยก้มหน้าก้มตาครับเพราะว่าเศร้าอยู่ที่แพ้นะครับอารมณ์ยังไม่อารมณ์บัดจอยนะอารมณ์ยังบัดจอยมาฟังกันหน่อยนะครับโอ้โหเมื่อคืนนี้ครับซนฮึงมินครับลงสนามให้ทีมชาติเกาหลีใต้นะพร้อมปลอกแขนกัปตันทีมเป็นที่เรียบร้อยนะแต่ไม่สามารถช่วยให้โสมขาวเกาหลีใต้เนี่ยชนะกาน่าได้นะครับแพ้ไป3-2นะครับถือว่าเสียใจเลยแล้วหลังจบเกมเมื่อคืนนี้ครับซนฮึงมินก็ออกอาการเสียใจอย่างหนักนะครับร้องไห้นะครับซึ่งเซจิโอคอสตาครับผู้ช่วยผู้จัดการทีมชาติเกาหลีใต้เนี่ยบอกถึงเหตุผลนะเขาบอกว่านั่นนะมันเป็นการตอบสนองปกติเลยจากคนที่ทุ่มเทอย่างสุดความสามารถนะเพื่อคว้าชัยชนะแต่ทำไม่ได้เราเนี่ยรู้สึกเศร้าและรู้สึกว่าไม่ได้รับความยุติธรรมได้เลยเราทุ่มเททั้งจิตวิญญาณทั้งหมดเนี่ยลงไปในสนามแล้ว แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับมีสตาฟโค้ชคนหนึ่งของกาน่านะดูจะไม่ได้สนใจกับเรื่องนี้สักเท่าไหร่นะและเดินเข้าไปพร้อมกับมือถือเพื่อที่อยากจะขอซนฮึงมินเนี่ยเซลฟี่ด้วยนะครับ แล้วเผอิญว่าอาการตอบรับของซนฮึงมินเนี่ยดูจะไม่เต็มใจสักเท่าไหร่นะไม่ยอมมองกล้องแถมก้มลงพื้นจนจอร์จโบเต็งครับอดีตนักเตะพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะซึ่งเขาก็เป็นสตาฟโค้ชของกาน่าอีกคนหนึ่งครับต้องเข้ามาเตือนเพื่อนร่วมงานนะบอกว่าเฮ้ยปล่อยให้ซอนเข้าไปเถอะเขายังอารมณ์บัดจอยอยู่นะ โอ้โหอันนี้เมื่อคืนก็มีคลิปเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วเกมต่อไปของเกาหลีใต้โสมขาวครับจะลงเล่นนัดชี้ชะตาแล้วนะครับกับโปรตุเกสจะเข้ารอบหรือไม่เข้ารอบเดี๋ยวรู้กันนะแล้วก็กาน่าจะเจอกับอุรุกวัยนะครับผม ต้องไปวัดกันแล้วในนัดสุดท้ายนะครับว่าใครจะเข้ารอบแต่โปรตุเกสน่าจะลอยลำนะณเวลานี้ก็ต้องมารอดูกันต่อนะครับยิ่งนั้นน่ะโสมขาวไปเจอโปรตุเกสอีกโหงานหยาบเลยนะครับต้องมาดูแล้วก็เอาใจช่วยกันเลยนะครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงเช้าแบบนี้ครับจัดไปวารุ่น